สำบายดีพี่น้องสำบายดี FC ทุกคนทุกท่าน พ้อกันยามเช้าพี่น้อง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็มาทำกับข้าว สิตำหมากถั่วปิ่งปลาดุกพี่น้อง งัวก็เลี้ยงเริ่มเลี้ยงแล้วได้พี่น้องเอ้ย เลี้ยงยามเช้า สวยๆมาแล้วก็ปล่อยไป เพราะว่าก้าก็ยาวหมดแหละเนาะ เฮาปล่อยไปวนก้าวนมุ้งเขาเจ้าแต่เช้า ก็บ่ได้เฮ็ดหยัง เพื่อหมู่สิลงไปเฝ้าก้าก็นะ ตำหมากถั่วพี่น้อง กินกับปิ่งปลาดุก ปลาดุกนาได้ หว่านก้าได้มื้อนั้น สำบายดีพี่น้อง ลอย ลอย ขึ้นมานี้
กระเทียม
เจ็บปากพี่น้อง
พวกกระเทียม นี่ยังบ่ ไก่ เอาไว้นี่เนี่ย ไก่ตอดเบิดกอง
ลอย
สวัสดีเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเอาลงมาหลาย ไก่ตอดเบิดไว้นะ ตอดกินเบิด
เบิ่ง
ไก่แสง มันไหม้แล้วฮะ ขอก่อน อย่ายิ้มเดียว อย่าใส่ร้าย ดุย
แซ่บ พริกไฟฟ้า
ปากอันนั้นออกมาในเด้อ เบิ่งเด้อ โอ๊ย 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 กูสิล้มสิเท้านำแมว ลัดหน้าลัดหลังอยู่
ใส่พริกลงไป
เบิ่งเด้อ ปิ่งปลาแป๊บนึง ปลา บักด้าหิวเฮ้ย กินจนเบิด
พริกสักห้าลูก มาตำถั่วใส่กระเทียมนะพี่น้อง ลอยมาเบิ่งแน่ มาเบิ่งให้แม่แน่ ปิ่งปลานั่น ถั่วน่ะแพง แพงยามนี่พี่น้อง
โอ้ my god. แต่มันบ่สุกเนาะ มันไหม้แล้ว
ทางนั้นเด้อ
มันไหม้
สุกก็แกะซั่นน่ะ
มันสุกแล้ว
นี่เอาทางนี้ลงนี่ เฮ็ดก็ บ่ออกทางเฮาพี่น้องเอ้ย เอาไปรอหาบ่ได้ จักหน่อยบ่เฮิงนี่ก็ไผหุดหน้าแซ่ๆเลยพี่น้อง พักเลยนะ พัก พอแดกกันพี่น้อง
เอางั้นคือบ่ฮู้ว่าไข่
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกัน มาแมวกับเกลือเรียบร้อยพี่น้อง อาหารเช้าตำถั่วปิ้งปลาดุก ปลาดุกสองตัวสุดท้ายเนาะมื้อนั้นก็ปิ้งสองพี่น้องจ้า
มาพี่น้อง
เดี๋ยวคือเอาอะไรเดียว
มึงดูพวกแมวก็ได้ กินแล้วก็ยังวนอยู่
มันได้กินนั่นปลาดุก
มันได้กินปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย
เอาไว้
เอา
ลงมาใส่ตีนค่ะ
เอา
มาพี่น้องมา กินข้าวนำกัน
ทำไมที่ไปลูก
มาเด้อพี่น้องตำบักถั่วอีกแล้ว เป็นยังจังเจ็บอยู่
อยากตื่นมันจะเจ็บ
น้ำ
เบิ้งเบิ้ง
หมดนั่นแหละเขาลบในนี้ที่ขวานว่ะ
เอามาเถอะ กินแล้ว
มันเกะกะ แมวสิกินแมวสิกิน
มาเด้อพี่น้อง อาหารเช้า งัวกัเริ่มผูกแล้ว มันวนตะกร้าอยู่ฮะ
เขาเยี่ยงเขาเที่ยวครับ ไว้ทางปอย
จะผูกแมนบ่
บอกแล้ว
คือผูกไปค่ะ
เขาจูงมามันกินหยาเลย
อ๋อน้องข้าวโตกับขวำ น้ำเค็มของนะ ข้าวโตคือขวำนะ
แกงเฮ็ดพี่น้อง แกงเฮ็ด15 บาท
ได้กินอยู่สองขาบ
เออซื้อแสนป่า
ลาเบิ่งกะกะเออ แม่นบ่
ใครออกมาไหม
ฮะ
ใครออกมาแล้วก็รู้ <laughs>
ฟังกระเจ้า
ทุกคนถามเธอ บุกไปเอาเลยเฮ้ยให้เพาะ จักมือไปไปยัง
มันกับว่ามึงนะ
แล้วไพ่ไหม เธอมาเก็บ เออ เออ
เดี๋ยวพ่อทับเฮา คือบุจัก
เออ เออ อ๋อ
มันจะเป็นไหม
ประตู ลมพัด เต็ม
ไม่บอกแล้วก็เลยกลางกลาง เข้ม เข้ม
เค็มแล้วจังแซ่บ
ไปซื้อมาทำให้เลย
ขออภัยพี่น้อง
ไม่เอาทั้งไก่ ไปใช้มะนาวเนี่ย
อืม <laughs> ลืม แซ่บบ่แซ่บเชย
มันเค็ม มันเค็มเขาไม่ได้กินมะนาว
ข่อยก็ยังบ่ได้กิน
ต้องสุกนะมันตัดเค็ม
มันก็สมบ่
อะไรมันยังเค็มนะมัน
กินตัวที่อิ่ม
ต้องถั่วลืมใส่มะนาวของแท้ นี่ ของแท้ตำอยู่กูเมื่อ
อยากแห้งบ่ เพราะว่าหาชื่อน้ำมาติดนะมัน
เป็นจังไง
หมอนะ เอาแหละ
มันโพดอะไรได้
เบิ้ง
ไปห้านป้าไปเอาซื้อมาสองสามอัน
ไม่นะ ฝนตกหวามีวันเนาะ
รวมบ่มีก้างดอกปลาดุก
นี่เลยลูกกั่งอ่อนๆอย่างเงี้ยลูกกั่งขี้มัน แม่ เขาไปซื้อหันมาซื้อ มาหนึ่ง
ซื้อแต่ไปซื้ออยู่ท่านจะซื้อเยอะผมบอกเขา
เขาบอกเลยนะ
มันจะบ่ซื้อ
ลูกสาวจ้ะนะ ได้ยังชื่อได้ มันจะได้ยังมันได้ยังมันจะได้ยัง โอ้โหครับเครื่องหนึ่งกระโดดคนละขั้นคือกัน มันก็ผ่าหมดจัก ยิ้มมันหมดใจ หมดจัก
เอาบ่ของพอมึงมา
ว่า พ่อจะเรียนนี่ ไปซื้อให้ คิดว่าแม่มันเงินบ่ มันตายแล้วก็เมื่ออะไรก็แล้ว
เขาจะหูมาเล็กน้อย หมดราคาแล้วราคาเยอะ
ง่วงกันเนาะ เอาคำนั้นเป็นไงลูก มันเป็นหยัง
อยากลองทั่ว มันบ่พัดหมดเกอะ
ฮะ
บ่พัดนะ อืม
ตอนมันจะออก มันถ่ายเลย มันบ่ออก
แซ่บหลายพี่น้อง
มีโอ้ย ตั้งเลย
ไม่ห้ามทำไม บ่อยากกินอันนั้นมันให้ บ่อยากกินแต่สีมัน
จักตัวได้สิได้นกเขามา
ยังเงิน มันบอกเงินบอกมันสองตัวน่ะ เงินมันไปหลอก
นี่ก็ไปด้วยกันนะ
<laughs> พี่น้องแมวคาบนกเขามา แต่บ่จะปิ้งกินดอก มันกัดหมุน
เอฟซีคือว่านกแบบนกของเขานั่น
นกเขาที่ห้องกุ๊กกุ๊กกุ๊กนี่
นกเขาสาวา
สื่อมันน่ะนกเขาซาว่าพี่น้อง
เบิ่งมาว่า
ล้างมือออก
ก็เปิดคลิปอยู่เว้ยมันก็ลืมจ้ะ
อย่ามอง
ลาได้เลยจ้าท่านผู้ชม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องขอบคุณสำหรับรับชมพี่น้องสบายดี
พอกันคลิปหน้าจ้า